ฮะองค์ประกอบของฟาร์มครับจะต้องมี คอกโรงเรือนที่แน่นหนาถาวร แข็งแรงครับ นี่มีรั้วรอบขอบชิด ครับป้องกันสัตว์ ต่างๆเข้าไปในฟาร์มเฮา องค์ประกอบในฟาร์มในโรงเรือนก็ต้องมีรางน้ำครับรางอาหารนี่แหละครับพ่อแม่เกษตรกรเฮา จะต้อง เฮ็ดให้เพิ่นเด้อครับเด้อ เพื่อความยั่งยืนของเฮา กับสัตว์เฮา นี่แหละ พื้นฐานครับพื้นฐานของโรงเรือน จะต้องมีแบบนี้ มีรางน้ำ รางอาหาร ครับ แต่ต้องมีคอก ครับเก็บมูลนำครับ เพราะว่า เพื่อเป็นการลดการหมักหมมของ ขี้ของมูลเพิ่น ลดปริมาณสัตว์พาหะบางตัวสัตว์พาหะก็ไป เพาะครับ ไปวางไข่และเป็นการ ก่อให้เกิดโรคได้ครับฉะนั้นเราก็ต้อง เอาขี้มา เข้าคอกโรงเรือน ต่างหากนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาเกษตรกรนี่แหละคือองค์ประกอบหลักๆพื้นฐานของเฮา คอกโรงเรือนรางน้ำรางอาหาร ครับ คอกเก็บมูล แต่สิ่งสำคัญครับ ซ่อมครับสัตว์จะต้องมีประจำ คอกโรงเรือนเฮาครับเพื่อใช้ประโยชน์ของ ฟาร์มเฮาครับการนี้อย่างหนึ่งอย่างใด ดูแลสุขาภิบาลเบื้องต้น ครับเฮาก็ต้องมี ครับบ่ว่าจะใช้เฮ็ด เป็นวิธีซองเหล็กหรือจะซองไม้ก็ได้แล้วแต่แต่ ให้ มีองค์ประกอบคือ แข็งแรงคงทนแล้วก็ถาวรครับ คำว่าท้าคำว่าแข็งแรงก็คือเหล็กที่แข็งแรงหรือไม้ที่แข็งแรงครับ มั่นคง ครับผมแต่ต้องถาวรครับ ขอย้ำคำว่าถาวรถาวรก็คือ ติดอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนจะต้องฝังอยู่ตรงนี้ครับบ่ต้องออกไปไส พร้อมใช้งานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนี่คือหลัก องค์ประกอบเฮา เพื่อกรณีฉุกเฉินอย่างหนึ่งอย่างใดรีดนม คลอดลูกฉีดวัคซีนหรือการผสมพันธุ์เราก็ต้องมาใส่ประโยชน์กับซองนี่แหละครับ กรณีซองที่บังคับสัตว์ที่ เคลื่อนย้ายไปหม้องอื่นเอารถใส่รถลากไปหม้องอื่น แข็งแรงคงทนอยู่แต่บ่เข้าหลัก นิยามของคำว่าถาวรครับ คำว่าถาวรก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับไม่ไปไหนพร้อมใช้บริการพร้อมใช้ประโยชน์ต่อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง เด้อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ต้องมีครับ โอเค